สวัสดีครับ ทีมกอล์ฟสาวไทยกวาด 2 เหรียญทอง ทั้งประเภทบุคคลหญิงและทีมหญิง ในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 19 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ประเทศจีน ประเภทบุคคลวันสุดท้าย โปรเปียโน อภิชยายุบล เก็บเพิ่มอีก 4 อันเดอร์พาร์ 68 สกอร์รวม 4 วัน 19 อันเดอร์พาร์ 269 คว้าเหรียญทองไปครอง และเป็นเหรียญทองแรกของไทยที่ทำได้ในประเภทบุคคลหญิงเอเชียนเกม ขณะที่ประเภททีมหญิง โปรเปียโนผนึกกำลังกับแพงกี้ แอลล่า แกลิสกี้ และโปรปลายพัชจุธาคงกระพันธ์ตีรวมกัน 3 คน จบ 4 วันทำได้ 34 อันเดอร์พาร์ 542 คว้าเหรียญทองไปครองอีก เป็นครั้งที่ 2 ของประเทศไทย ในเอเชียนเกมที่ได้แชมป์ประเภททีมหญิง หลังเคยคว้าเหรียญทองมาแล้วเมื่อปี 2014 ที่เกาหลีใต้ กอล์ฟทีมชายไทยคว้าเหรียญเงิน ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจวเกม ประเทศจีน นักสวิงไทยลงแข่งขันรอบสุดท้าย โปรดากอนอติรุธวินัยเจริญชัยทำ 4 โอเวอร์พาร์ 76 สกอร์รวม 15 อันเดอร์พาร์ 273 จบอันดับ 10 ร่วม ส่วนโปรเพชรพชรคงวัดใหม่ โปรภูมิ ภูมิ ศักดิ์แสนศิลป์ โปรแดน แดนไทยบุญมา จบอันดับ 17 ร่วมกันที่ 12 อันเดอร์พาร์ 276 ทำให้ประเภททีมชายสกอร์รวมของไทย 4 วัน ได้อันดับ 2 คว้าเหรียญเงิน 51 อันเดอร์พาร์ 813 เหรียญทองเกาหลีใต้ 76 อันเดอร์พาร์ 788 เหรียญทองแดงฮ่องกง 50 อันเดอร์พาร์ 814 โกเมศสุขประเสริฐ นักกีฬาจักรยาน BMX ทีมชาติไทย คว้าเหรียญเงินในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 เมื่อที่ 1 ตุลาคมที่ประเทศจีน ประเภท BMX โกเมศที่ปั่นสู้กับอาซูมิ นากาอิ จากญี่ปุ่นอย่างสุดหัวใจ ก่อนเข้าเส้นชัยพ่ายนักปั่นญี่ปุ่นไปเฉียดฉิว ได้ครองเหรียญเงิน ส่วนเหรียญทองตกเป็นของญี่ปุ่น และเหรียญทองแดงเป็นของแพทริกเบรนจากประเทศฟิลิปปินส์ สรุปประเทศที่ได้รับเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม 2022 ครั้งที่ 19 หางโจวเกม ประเทศจีน ประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 มีดังต่อไปนี้ อันดับที่ 1 จีน 133 เหรียญทอง 72 เหรียญเงิน 39 เหรียญทองแดง รวม 244 อันดับที่ 2 เกาหลีใต้ 30 เหรียญทอง 35 เหรียญเงิน 60 เหรียญทองแดง รวม 125 อันดับที่ 3 ญี่ปุ่น 29 เหรียญทอง 41 เหรียญเงิน 42 เหรียญทองแดง รวม 112 อันดับที่ 4 อินเดีย 13 เหรียญทอง 21 เหรียญเงิน 19 เหรียญทองแดง รวม 53 อันดับที่ 5 อุซเบกิสถาน 11 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน 17 เหรียญทองแดง รวม 40 อันดับที่ 6 ประเทศไทย 10 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 14 เหรียญทองแดง รวม 30 อันดับที่ 7 ไชนีสไทเป 9 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน 14 เหรียญทองแดง รวม 33 อันดับที่ 8 ฮ่องกง 6 เหรียญทอง 15 เหรียญเงิน 20 เหรียญทองแดง รวม 41 อันดับที่ 9 เกาหลีเหนือ 5 เหรียญทอง 9 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง รวม 19 อันดับที่ 10 อินโดนีเซีย 4 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดง รวม 18 อันดับที่ 11 บาห์เรน 4 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง รวม 8 อันดับที่ 12 อิหร่าน 3 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน 12 เหรียญทองแดง รวม 27 อันดับที่ 13 คาซัคสถาน 3 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 23 เหรียญทองแดง รวม 31 อันดับที่ 14 มาเลเซีย 3 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 13 เหรียญทองแดง รวม 20 อันดับที่ 15 สิงคโปร์ 2 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง รวม 11 อันดับที่ 16 กาตาร์ 2 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง รวม 7 อันดับที่ 17 เวียดนาม 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 12 เหรียญทองแดง รวม 16 อันดับที่ 18 คูเวต 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รวม 5 อันดับที่ 19 ฟิลิปปินส์ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 7 เหรียญทองแดง รวม 9 อันดับที่ 20 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง รวม 6 อันดับที่ 21 ร่วม มาเก๊าและทาจิกิสถาน 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง รวม 4 อันดับที่ 23 ซาอุดิอาระเบีย 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รวม 3 อันดับที่ 24 คีร์กิสถาน 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง รวม 3 อันดับที่ 25 มองโกเลีย 3 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง รวม 11 อันดับที่ 26 จอร์แดน 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รวม 3 อันดับที่ 27 เติร์กเมนิสถาน 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง รวม 3 อันดับที่ 28 ปากีสถาน 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รวม 2 อันดับที่ 29 ร่วม บรูไน โอมาน และศรีลังกา 1 เหรียญเงิน รวม 1 อันดับที่ 32 อัฟกานิสถาน 4 เหรียญทองแดง รวม 4 อันดับที่ 33 ลาว 2 เหรียญทองแดง รวม 2 อันดับที่ 34 ร่วม บังคลาเทศ อิรัก และเลบานอน 1 เหรียญทองแดง รวม 1 ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ